สวัสดีครับ วันนี้ใครเอ่ยน้องเหนือสมุทรนะครับ น้องเหนือสมุทรเป็นอะไรอ๋อผู้คุมเหนือสมุทรผู้คุมสวิตเกมนะครับโอ้โห
ไม่ใช่ผู้คุม
ใส่ชุดผู้คุมเต็มยศเลยวันนี้มาทำอะไรครับ วันนี้มาคุมแมคโครครับ
ต้องดีไฟ
มีปืนใหญ่ด้วยโอ้โหไหนพาเพื่อนๆไปดูแมคโครหน่อยครับผู้คุมโอ้โหใส่ชุดผู้คุมเต็มยศเลยเข็มขัดไปไหนอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีโอ้โหไม่มีเหรอ อ่ะมันมีอยู่นะ โอ้โหน้องเหนือมาคุมงานนะครับวันนี้ ผู้คุมสวิตเกมมาคุมงานแมคโครนู่นแมคโครอยู่ไกลๆเลย นู่นเลย ครับ ผู้คุมระวังตกสระนะ ระวังตกสระนะ มาเลยพาเพื่อนๆมาดูแมคโครก่อน เอายิงปืนสิผู้คุมอ่ะ โอ้โหใส่ชุดเท่มากเลย ทำอะไร <laughs> ผู้คุมเต้นเพลงอะไรนะ ผู้คุม เหนือสมุทร เดี๋ยวตกสระเลยเดี๋ยวตกสระเลย ไปดูแมคโครกันแล้ว แล้วพาเพื่อนๆมาดูแมคโครแล้วเอาเต้นละเต้นละอะไรเนี่ย เปิดหน้าให้เพื่อนๆดูหน่อยหล่อไหมผู้คุมน่ะ โอ้โหหล่อมากเลยตัดผมใหม่ด้วยนะผู้คุมน่ะ ไปเร็ว A E I O U
อ๋อ
อ้าว
ผู้คุมไม่ใช่ผู้เล่นนะ
A E I O U
ต้อง ผู้คุมมันต้องเล่น
ไม่ไปทางนี้ไปทางนู้นลูก
ไง
มาทางนี้มาทางนี้
ผู้คุมมันต้องดู
อ่ะเดินมาทางนี้ค่ะ
โลฮีดิ
A E I O U เดินมาสิ A E I O U ขยับมาแล้วมันใกล้ถนนแล้วค่ะ
เดี๋ยว ผู้คุมมันต้องอยู่กับ A E I U นะ
เหรอมานี่แล้วมานี่แล้วเดินมาเดินมา
หยุด
เดินมา
หยุด เดี๋ยวก็ ป้ามือ
เร็วเร็วเร็วเดินมานี่เร็ว A E I O U A E I O U A E I O U เอามาสิ A E I O U ยิงนะยิงนะยิงนะ
เดี๋ยวพวกคุณมันต้องอยู่กับ A E I U ไม่ใช่นะ
อ้าวไม่มีผู้เล่นไง ผู้คุมจะคุมใครล่ะ
ผู้คุมมันต้องยิงผู้เล่นไม่ใช่หรอ
ใช่ผู้เล่นอยู่ที่ไหน พี่เต้อยู่ไหน
พี่เต้เป็นผู้เล่นบอบอเป็นผู้เล่นด้วย
โอ้เหรอ
ใช่ต้องเราจะยิง
ผู้คุมลองเป็นผู้เล่นก่อนสิ
ต้องเราไม่เล่นอ่ะ
ไม่เล่นอ๋อน่ะเป็นผู้คุมเหรอ งั้นคลิปนี้ลาเพื่อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามให้น้องเหนือสมุทรด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมีผู้เล่นด้วยเนาะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย